สวัสดีครับ พบกันที่หน้าจอ YouTube ของจอร์จหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคย คู่ไหนที่ว่าดี คู่ไหนที่ว่าเด็ด มีอยู่ในบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้แน่นอนสำหรับ 8 คู่ในวันที่บอลกระแสเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับจอร์จเนี่ยก็คัดมาจากหลากหลายลีกเลย แต่ละคู่วันนี้ก็ส่วนใหญ่จะไม่หนีบทวิเคราะห์นะครับทำกำไรได้ไม่ยากเลย ส่วนพวกตัวทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในหมู่บ้านนะครับจอร์จจัดให้ทุกวัน ง่ายสุดก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ขอเข้าหมู่บ้านนะครับหรือว่าจะ @jd777 @jd แล้วก็ 73 ตัวก็ add กันเข้ามานะครับเดี๋ยวไปเจอกับจอร์จแล้วก็ทัศนะคู่อื่นของจอร์จในหมู่บ้านนะครับและกิจกรรมคู่แรกแจกเสื้อวันนี้เป็นอัลนัสมาพบกับอัลฮิลาลสายสะสมเสื้อบอลเนี่ยก็รอคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยจะแพ้ชนะหรือว่าทั้งคู่เนี่ยจะเสมอกันไปทายถูกก็รอรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆกันไปได้แบบฟรีๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนคอบอลที่เป็นสายดูบันเทิงติดปลายนวมกันบ้างนิดหน่อยเนี่ยจอร์จก็จัดกิจกรรมดูบอลฟรีภาพชัดๆลื่นๆกับจอร์จหวานเจี๊ยบถูกใจแน่นอนนะครับก็เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์คู่แรกเนี่ยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ของทุกท่านเนี่ยมีค่านะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับไม่รู้ว่าแอปแดงทำอะไรกับจอร์จนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ FC ชาวจอร์จหวานเจี๊ยบเนี่ยฝากเป็นแรง engage ให้กับจอร์จช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์ผลักดันให้กับจอร์จหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณครับไปวันนี้เสียเวลากันมามากพอแล้วจะหวานหรือขมก็ไปชมกันเลย เปิดมาในคู่แรกของเราวันนี้อยู่กันที่ซาอุโปรลีกนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นอัลนัสมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลฮีลาวและสำหรับคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นคู่กิจกรรมประจำวันนี้ของเรานะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามาเนี่ยตอบถูกก็แคปคำตอบของท่านนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างส่งคำตอบให้ทีมงานแล้วก็รอรับเสื้อฟุตบอลสวยๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมทายกันมาก่อนที่คู่นี้จะลงเตะนะครับคู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง Head to Head คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นเกมคิงคัพในปี 2016 ทางฝั่งอัลนัสมาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับอัลฮิลาลไป 2-0 และผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่เนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับอัลนัสมาเนี่ยอยู่ในอันดับ 18 นะครับจมบ๊วยอยู่ยังไม่มีสักคะแนนเดียว ส่วนฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาลเนี่ยอยู่ในโซนลุ้นแชมป์นะครับอยู่ในอันดับ 3 เก็บได้ 17 แต้ม สถานการณ์ในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่เนี่ยก็ห่างชั้นกันเยอะนะครับเราก็มาดูฟอร์มของทั้งคู่ในช่วงนี้กันหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดของอัลนัสมาเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยนะครับแพ้มาทั้ง 5 เกมรวด นัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนอัลอักดูดก็แพ้ไป 2-1 ในคิงคัพกับอัลคารูดเนี่ยก็แพ้ไป 1-0 เปิดบ้านเล่นกับอัลอาลีเจด้าก็แพ้ไป 0-1 เล่นกับอัลคารูดในบอลลีกเนี่ยก็แพ้ไป 5-1 และเกมหนึ่งก็แพ้กับอัลเฟย่าไป 1-2 ก็ดูไม่น่าเชียร์อย่างแรงนะครับฟอร์มนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาลเนี่ยฟอร์มสวนทางกันเลยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 5 เกมรวด นัดล่าสุดใน AFC แชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ชนะอัลกาลาฟามาได้นะครับ1-2 ในลีกก็แข็งแกร่งนะครับชนะอัลชาบับมาได้ 1-0 ชนะอิติฮัดเจด้ามาได้ 0-2 ลงเล่นในเกมคิงคัพกับอัลอักดูดก็ชนะมาได้ 0-1 ก็ซึ่งฟอร์มสวนทางกันมากนะครับวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนดูดีกว่าชัดเจนนะครับเราก็มาดูกันที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งอัลนัสมาวันนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บรายงานเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จะออกสตาร์ทกันในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นบาก้าแบ็คฝั่งซ้ายเป็นวิตเตาฝั่งขวาเป็นฮาวเซวีเซนเตอร์2คนเป็นซาเมียจับคู่กับอัลฮาเลลแผงกองกลาง3คนวันนี้มีอัลฮาราบีฟอเรสแล้วก็อัชมาลีและกองหน้า3คนฝั่งซ้ายเป็นลาซาโลฝั่งขวาเป็นบูทับบ้าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นควินโตส่วนฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาวันนี้มีผู้เล่นที่บาดเจ็บในรายงานเข้ามา3คนมีมิลินโควิชซาวิดเจ้าคันเซโลอีกคนหนึ่งก็เป็นอัลซายิดส่วนคาริดูคูลิบารีกองหลังคนสำคัญเนี่ยวันนี้ติดโทษแบนใบแดงนะครับมาดู line up ที่คาดวันนี้ของซิมาโอเน่อินซากี้นะครับออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นบูนูแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเตโอเฮอร์นันเดสฝั่งขวาเป็นอัลฮาบี้เซนเตอร์2คนเป็นอัลทามบักตี้จับคู่กับอักชีเชกแผงกองกลาง3คนมีอัลดอซารี่ลูเบนเนเวสแล้วก็คันโนและแนวรุก3คนวันนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นอัลดอซารี่นะครับชื่อเหมือนกองกลางเลยนะครับแต่เล่นคนละตำแหน่งฝั่งขวาเป็นมัลคอมและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นมาคอสเลโอนาร์โดนะครับเกรดนักเตะและผลงานช่วงนี้เนี่ยห่างชั้นกันเยอะนะครับวันนี้ทางฝั่งอัลนัสมาน่าจะรอดยากนะครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้การโจทย์เนี่ยเปิดไม่ทางฝั่งอัลฮิลาต้องชนะมากกว่า2ประตูฝั่งเจ้าบ้านนัดมายังหาชัยชนะของตัวเองไม่ได้เลยนะครับแพ้มา5นัดติดในทุกรายการส่วนฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาตอนนี้เนี่ยฟอร์มเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยนะครับ3แต้มวันนี้น่าจะมาไม่ยากและทางฝั่งเจ้าบ้านคงจะต้านทานไว้ไม่ไหวนะครับขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาว่าจะชนะไปได้ที่0-4ไปลุยทีมเยือนอัลฮิลาหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่2เป็นบอลลีกเดนมาร์กนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นโอเดนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของซิลเคบอกทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่ง Head to Head 15 เกมที่ทั้งคู่พบกันมาเนี่ยหาผู้แพ้ผู้ชนะกันค่อนข้างยากนะครับเสมอกันไปถึง 6 เกมทางฝั่งโอเดนเซ่เนี่ยชนะไปได้ 4 ครั้งทางฝั่งซิลเคบอกชนะไปได้ 5 ครั้งคู่นี้มาเจอกันทีไรก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับและผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับทางฝั่งโอเดนเซ่เนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับ7นะครับเก็บได้ 18 แต้มส่วนทางฝั่งซิลเคบอกตอนนี้อยู่ในอันดับ9นะครับมี 17 แต้มก็ห่างกันแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นวันนี้เนี่ย3แต้มค่อนข้างจะสำคัญกับทั้งคู่นะครับเราก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดของโอเดนเซ่เนี่ยเก็บชัยชนะมาได้3เกมเสมอ1แพ้1นัดล่าสุดออกไปเยือนนอตเจอแลนด์ชนะมาได้ 2-4 ก่อนหน้านี้เนี่ยมีแพ้กับบอนบี้มา 1-4 และบอลถ้วยภายในประเทศช่วงนี้ก็ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับออกไปเยือนบอลโซดมาก็ชนะมาได้0-3มีลงเตะในบอลลีกอีก2เกมชนะวีบอกมาได้ 1-2 อีกเกมหนึ่งก็เสมอกับซอนเดอร์แจสกี้ไป 1-1 นะครับส่วนทางฝั่งซิลเคบอกผลงานในช่วง5เกมหลังสุดเนี่ยดูยังเป็นรองทางฝั่งโอเดนเซ่อยู่นะครับ5เกมหลังสุดชนะมาได้2เกมแพ้3นัดล่าสุดแพ้กับบอนบี้คาบ้านเลยนะครับ0-2 บอลถ้วยภายในประเทศเนี่ยก็ออกไปเยือนมิเทลแลนด์มาก็แพ้ไป4-0 2เกมโดนไป5ลูกจุกๆนะครับมีช่วงที่ทำได้ดีเนี่ยชนะเวสเล่มาได้ 1-2 ชนะโคเปเฮเกนมาได้ 3-1 ไปเจอกับอาฮุตทีมจ่าฝูงเนี่ยก็โดนเขาตบไปนะครับ3-1 ดูจากมาตรฐานของฟอร์มแล้วเนี่ยซิลเคบอกดูจะรักษาฟอร์มของตัวเองไม่ค่อยได้นะครับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยสตาร์ทมาได้ค่อนข้างดีตอนนี้เนี่ย drop ไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งโอเดนเซ่ช่วงนี้เนี่ยกำลังดูดีขึ้นเรื่อยๆแต่เกมนี้ที่ต้องมาวัดกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกได้ทั้ง3หน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านโอเดนเซ่วันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-1-2 แนวรุก3คนมีอาร์ฟยืนเป็นตัวปั้นเกมนะครับและหน้าคู่วันนี้ก็จะเป็นการนุชจับคู่กับโกดกองกลางวันนี้อัดมาค่อนข้างแน่นนะครับเป็นสายพลังงานทั้ง3คนเลยมีฟาร์กโอดาโอโกแล้วก็โอโวซูแนวรับ4คนฝั่งซ้ายเป็นโบยังฝั่งขวาเป็นโซเลนเซนหลังคู่กันวันนี้ก็จะเป็นโบกี้จับคู่กับแอดดุมและผู้รักษาประตูก็จะเป็นไมฮายืนเฝ้าเสานะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บในวันนี้มีเข้ามาทั้งหมด1คนนะครับเป็นบอลพอลเซนนะครับกองหลังมีรอเช็คความฟิตอยู่คนหนึ่งเป็นยาขอบบอลนะครับกองกลางส่วนฝั่งทีมเยือนซิลเคบอกวันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-3-2-1 แนวรุก 3 คนมีบากิตกับแม็กโคเวตในบทบาทตัวรุกนะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอดัมเซนฝั่งทีมเยือนวันนี้ก็อ่านกลางมาแน่นเหมือนกันนะครับน่าจะรู้มือกันอยู่คู่นี้ส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีรายงานเข้ามา 3 คนมีพอนตัสโลดินอเล็กซานเดอร์บุตอเล็กซานเดอร์เมสเซนทั้ง 3 คนนี้เป็นกองหลังหมดเพราะงั้นเนี่ยวันนี้มีปัญหาเรื่องแนวรับแน่นอนในมานั่งสำรองเนี่ยเหลือกองหลังอาชีพอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดอาการบาดเจ็บไปเนี่ยเปลี่ยนเกมค่อนข้างยากนะครับทางฝั่งซิลเคบอกเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาทางฝั่งโอเดนเซ่ต้องชนะ1ประตูโอเดนเซ่ช่วงนี้ดูจะเป็นขาขึ้นมากกว่านะครับส่วนทางฝั่งซิลเคบอกเนี่ย2เกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้มานะครับฟอร์มไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่และผู้เล่นในแนวรับวันนี้ของซิลเคบอกเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับดูแล้วน่าจะส่งผลกับเกมนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้ที่ให้มาทางฝั่งโอเดนเซ่ต้องชนะลูกหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ไม่ยากนะครับขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านโอเดนเซ่ว่าจะเบียดชนะได้ที่2-1ไปลุยเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบออกมาคู่ที่ 3 มาดูกันที่บอลลีกของเนเธอร์แลนด์คู่นี้เนี่ยเป็นทเวนเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเทลสตาร์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 2 Head to Head คู่นี้พบกันมา 3 ครั้งก็เป็นทเวนเต้กินขาดเลยนะครับชนะไปได้ทั้ง 3 เกมรวดส่วนฟอร์มในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่เนี่ยทเวนเต้อยู่ในอันดับ 9 นะครับเก็บได้ 15 แต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนเทลสตาร์เนี่ยอยู่ในอันดับ 17 นะครับเก็บได้ 8 แต้มจากตารางคะแนนและ Head to Head เนี่ยวันนี้ทางฝั่งทเวนเต้ดูจะเหนือกว่านะครับเราก็มาเช็คฟอร์มใน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งทเวนเต้เนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ในบอลลีกเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับโกนิงเก้นมา 1-1 มีแพ้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมมา 2-3 เสมอ 3-3 กับไนท์เมแกนและเกมหนึ่งก็ชนะเฮเลเคิลอเมโลมาได้นะครับ2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนเทลสตาร์5เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 ในบอลถ้วยเนี่ยผลงานค่อนข้างดีนะครับชนะลีดมาได้0-5 แต่ฟอร์มในลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครมา 4 เกมติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอ 2-2 กับแอ็กเซเซียร์ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแพ้กับสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมมา 1-0 แพ้กับเฮเลนวีน 2-3 แล้วอีกเกมหนึ่งก็แพ้กับอาแซกอักมานะครับ2-1 ในลีกตอนนี้เนี่ยฟอร์มบูดไม่น่าเชียร์อย่างแรงน่าจะไปเน้นทางบอลถ้วยนะครับทางฝั่งเทลสตาร์ฤดูกาลนี้เราก็มาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่ง FC ทเวนเต้วันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นโอโรเซตเตอร์ฝั่งขวาเป็นลุตกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นฮารินสันและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นฟานวูฟสวิงเกิลและผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีรายงานเข้ามา 1 คนเป็นกองกลางอย่างเวลมันนะครับรอเช็คความฟิตอยู่ 2 คนมีแม็กเบิร์นกองหลังอีกคนหนึ่งก็เป็นมาติโอสโกโลนะครับกองกลางส่วนฝั่งทีมเยือนเทลสตาร์วันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 3-4-2-1 แนวรุก 3 คนมีบูเวอร์จับคู่กับแฟนเดอร์แคมป์ในบทบาทตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นซอนนีเวลส่วนรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางฝั่งทีมเยือนในวันนี้ไม่มีรายงานเข้ามานะครับจะสมบูรณ์พร้อมสำหรับเกมนี้ 100% นะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งทเวนเต้ต้องชนะ 2 ประตูจากสถิติและผลงานเนี่ยมันชี้ไปทางฝั่งทเวนเต้ดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนหลายขุมนะครับแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองโจทย์นี้เนี่ย2ลูกน่าจะไม่ยากนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้จะชนะไปได้ที่2-0 ไปลุยเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 4 มาดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นแวร์เดอร์เบเมนเปิดบ้านรับการมาเยือนของวอฟบวกทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 2:30 Head to Head 15 เกมที่ทั้งคู่พบกันมาก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับทางฝั่งแวร์เดอร์เบเมนเนี่ยชนะไปได้ 6 ครั้งเสมอกัน 4 ครั้งและทางฝั่งวอล์ฟบวกเนี่ยชนะไปได้ 5 ครั้ง 5 หนหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเลยนะครับทางฝั่งแวร์เดอร์เบเมนเนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งวอล์ฟบวกก็ชนะไปได้ 2 ครั้งเท่ากัน ส่วนผลงานในลีกของทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยแบเมนเหนือกว่านะครับอยู่ในอันดับ 9 เก็บได้ 12 แต้มส่วนทางฝั่งวอล์ฟบวกเนี่ยมี 8 แต้มนะครับตามแบเมนอยู่ 4 แต้มอยู่ในอันดับ 12 เราก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับแบเมน 5 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 ตอนออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยทำมาได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับนัดล่าสุดเสมอกับไมล์0511 ก่อนหน้านี้ชนะยูเนียนเบอร์ลินมาได้ 1-0 เสมอ 2-2 กับไฮเดนไฮมีชนะซังเปาลีมาได้ 1-0 เท่ากับว่า 4 เกมล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีไปเจอกับไบเยิร์นมิวนิกมานะครับก็แพ้ไป 4-0 ตามระเบียบนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนวอล์ฟบวก 5 เกมหลังสุดชนะมาได้แค่เกมเดียวนะครับแพ้ไป 4 นัดล่าสุดแพ้กับฮอฟเฟนไฮมา 2-3 แพ้กับโฮสไตน์คีนในเดบี้โพคาวนะครับ 0-1 มีทำได้ดีอยู่เกมหนึ่งออกไปเยือนฮัมบุกแล้วชนะมาได้ 0-1 ก่อนหน้านี้ก็แพ้กับสตุตการ์ดไป 0-3 มีลงเล่นในนัดกระชับมิตรอีกเกมหนึ่งกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็แพ้ไป 0-2 ดูทรงแล้ววันนี้น่าลุ้นทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่านะครับมาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านแบเมนวันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นแบ็คคัวแบ็คฝั่งซ้ายเป็นเฟลฝั่งขวาเป็นสุกาวาระเซนเตอร์ 2 คนเป็นคูลิบาลี่จับคู่กับเปเปอร์กองกลาง 2 คนเป็นไลแนนจับคู่กับสเตตและแนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นเอ็มบังกูลูฝั่งขวาเป็นกูกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นสมิธและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโบนิเฟสส่วนแรงงานผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีเข้ามา 6 คนที่สำคัญกับทีมชุดใหญ่เนี่ยมีแบ็กซ้ายอย่างเฟลิกอากูอีกคนนึงก็เป็นนิคาสตาร์กนะครับกองหลังมาดูทางฝั่งทีมเยือนวอล์ฟบวกนะครับวันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นกาบาร่าแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเซเทอร์ฝั่งขวาเป็นคูเบดี้เซนเตอร์ 2 คนเป็นคูเรลาคิดจับคู่กับเจนกองกลาง 2 คนเป็นวินิซูซ่าจับคู่กับอาโนและแนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นวิมเมอร์ฝั่งขวาเป็นดักฮิมกองกลางตัวรุก 1 คนเป็นคริสเตียนอิลิกเซนและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอามูล่าส่วนแรงงานผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีเข้ามา 5 คนเป็นโจคิเมเล่คิเลียนเฟชเชอร์แจสเปอร์ลินสตอมเควินเปเรเดสและคนหนึ่งก็เป็นแบ็กซ้ายอย่างโลเกลิโอนะครับเกรดของนักเตะวันนี้ทางฝั่งวอล์ฟบวกดูจะดีกว่านะครับอุดมไปด้วยพวกนักเตะเกรด B บวกจากหลายๆประเทศนะครับแต่ถ้าวัดกันที่ความสดความลงตัวของลีกเยอรมันเนี่ยทางฝั่งแวร์เดอร์เบเมนดูจะมีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับในช่วงนี้เราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งแวร์เดอร์เบเมนต้องชนะมากกว่า 1 ประตูเกมนี้เนี่ยมีโอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับเวลาที่ทั้งคู่ต้องมาเจอกันเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันในทุกๆเกมอยู่แล้วนะครับหาผู้แพ้ผู้ชนะกันค่อนข้างยากแต่จากโจทย์นี้ที่ให้แบเมนต้องชนะ 1 ลูกกับวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองก็มองว่าแบเมนจะทำได้นะครับเบียดชนะไปได้แถวๆ 2-1 ไปลุยกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นปารีส FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของแลนทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 2:45 Head to Head คู่นี้เนี่ยเปิดซิงนะครับไม่เคยพบกันมาก่อนเกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับส่วนผลงานในลีกช่วงนี้เนี่ยปารีส FC อยู่ในอันดับ 11 นะครับเก็บได้ 14 แต้มส่วนทางฝั่งแลนเนี่ยอยู่ในอันดับ 10 นะครับเก็บได้ 15 แต้มก็ห่างกันอยู่แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ย3แต้มค่อนข้างจะมีผลกับทั้งคู่นะครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับ5เกมหลังสุดของปารีส FC เนี่ยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2นัดล่าสุดชนะโมนาโกมาได้ 0-1 ก่อนหน้านี้เสมอ 3-3 กับลียงแพ้กับนองมา 1-2 และเกมหนึ่งเนี่ยก็แพ้กับลองไปนะครับ2-1 มีลงเตะในเกมกระชับมิตรกับเลอมองนะครับก็ชนะมาได้2-1 ส่วนฝั่งแลน5เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาได้1เกมเสมอ3แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยไปหยุดสตาร์บุกที่ฟอร์มกำลังแรงๆฤดูกาลนี้มาได้นะครับก็เอาชนะไปได้4-1 ก่อนหน้านี้ก็มีเสมอ 2-2 กับตูลูสแพ้กับนิสมา 1-2 เสมอ 2-2 กับโอแซแล้วก็เสมอ 2-2 กับเลออาฟนะครับก็ค่อนข้างจะหนักไปทางเสมอนะครับทางฝั่งแลนก็ผีเข้าผีออกด้วยกันทั้งคู่นะครับตามฟอร์มของทีมกลางตารางวันนี้มาแย่งแต้มกันเองเนี่ยเกมเดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านปารีส FC วันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเควินแท็บแบ็คฝั่งซ้ายเป็นเดสมิธฝั่งขวาเป็นเชอร์กุยเซนเตอร์2คนเป็นโอตาวิโอจับคู่กับเอมโบคู่กองกลางเป็นคาเมล่าจับคู่กับเมลูและแนวรุก4คนปีกฝั่งซ้ายเป็นไซมอนฝั่งขวาเป็นเก็บบาวกองกลางตัวรุก1คนเป็นโลเปสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นคาโซส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีรายงานเข้ามา1คนเป็นกองหน้าฝั่งขวามากประสบการณ์อย่างโจนาธานไอโคเน่นะครับวันนี้ก็บาดเจ็บไปลงช่วยทีมไม่ได้นะครับเราก็มาดูความพร้อมของทางฝั่งแลนนะครับวันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นแซมบ้าเซนเตอร์3คนวันนี้มีบาซิเออร์แจ็คเกวสแล้วก็อันโทนี่เลานะครับแล้ววันนี้แผงกองกลางเนี่ยอัดมา5คนนะครับเป็นระบบวิงแบ็กนะครับแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทามารีฝั่งขวาเป็นฟันโคสกี้กลางสนาม3คนมีซิเซ่ลอนเกียคามาร่าและแนวรุกคู่กันวันนี้จะเป็นไมตี้จับคู่กับเลอพอนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยวันนี้มีเข้ามาแค่คนเดียวเป็นแบ็กซ้ายอย่างเซดูมีติดโทษแบนใบเหลืองสะสมอีกคนนึงนะครับเป็นเอ็ดบูลาวนะครับกองหลังเราก็มาเช็คฟอร์มเหย้าเยือนของทั้งคู่ประกอบการตัดสินใจกันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านปารีส FC 5 เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยชนะมาได้2เกมเสมอ1แพ้2ที่เปิดบ้านเล่นในเกมลีกมี4เกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอ 3-3 กับลียงก่อนหน้านี้มีแพ้กับนองมา 1-2 มีทำได้ดีอยู่เกมหนึ่งนะครับเปิดบ้านชนะลูลียงไปได้ 2-0 แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้กับสตาร์บุกไปนะครับ2-3 ส่วน 5 เกมหลังสุดที่แลนออกไปเยือนเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยนะครับหนักเสมอนะครับเสมอไปถึง4เกมแพ้1เกมล่าสุดเสมอ 2-2 กับตูลูสเสมอ 2-2 กับเลออาฟเสมอ 2-2 กับนองเสมอ 1-1 กับอองเช่อีกเกมหนึ่งก็แพ้กับลอริยองไปนะครับ4-0 เพราะงั้นฟอร์มคู่นี้เนี่ยไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นะครับเบียดเบียดกันอยู่ออกไปทางฝั่งปารีสเนี่ยดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราไปว่ากันที่โจทย์นะครับสำหรับคู่นี้แนวทางของจอร์จในวันนี้เนี่ยโจทย์เปิดมาทางฝั่งปารีส FC ต้องชนะ1ประตูจากที่เราได้ดูสถิติไปเนี่ยคู่นี้มันเบียดเบียดกันมานะครับและในช่วงนี้เนี่ยก็ฟอร์มไม่ได้ทิ้งห่างกันมากเท่าไหร่ออกไปทางฝั่งปารีสเนี่ยดูจะเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยวันนี้ต้องมาชิง3แต้มที่มีค่ากับทีมกลางตารางด้วยกันเองดูแล้วน่าจะใส่กันยับนะครับอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งเจ้าบ้านปารีส FC นะครับว่าจะเบียดชนะได้แถวแถว2-1ไปลุยเจ้าบ้านปารีส FC หวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่6มาดูกันที่เซเรียอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างน้องใหม่จะพบกันเองเป็นปีซ่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคโมเนนเซ่ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา 2:45 Head to Head คู่นี้ส่วนใหญ่จะเจอกันในลีกรองนะครับเป็นทางฝั่งปีซ่าเนี่ยดูเหนือกว่านะครับชนะไปได้6ครั้งเสมอกัน5ครั้งทางฝั่งเคโมเนนเซ่เนี่ยชนะมาได้2ครั้ง5หนหลังสุดออกไปทางฝั่งปีซ่าถึง3เกมนะครับเสมอกันไป1เกมเคโมเนนเซ่เนี่ยชนะไปได้1ครั้งนะครับส่วนผลงานตามตารางคะแนนฤดูกาลนี้เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนดูจะมีผลงานที่ดีกว่านะครับทางฝั่งปีซ่าเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในอันดับ17นะครับเก็บได้6แต้มส่วนเคโมเนนเซ่เนี่ยอยู่ในอันดับ10นะครับเก็บได้14แต้ม และฟอร์มใน 5 เกมหลังสุดเนี่ยทางฝั่งปีซ่ายังไม่ชนะใครมาเลยนะครับเป็นการหนักเสมอนะครับเสมอไปถึง 4 เกมแพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับโตริโนมา 2-2 เสมอกับลาซิโอ 0-0 เสมอกับเอซีมิลานมาได้ 2-2 เสมอกับเวโรนามา 0-0 อีกเกมหนึ่งก็แพ้กับโบโลญญาไปนะครับ4-0 ตามแนวทางของปีซ่าฤดูกาลนี้ก็คือรับไว้เหนียวๆก่อนนะครับเรื่องสวนคมไม่คมเนี่ยว่ากันอีกเรื่อง แต่ก็ดีอยู่แค่ไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับอย่างเกมที่เจอกับเอซีมิลานเนี่ยเสมอมาได้ 2-2 ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ3แต้มเนี่ยเก็บมาได้น้อยมากนะครับสำหรับปีซ่าส่วนน้องใหม่อีกทีมเนี่ยคนละสไตล์นะครับค่อนข้างจะบู๊นะครับยิงเยอะเสียเยอะแต่ว่าผลงานที่ตอบรับกลับมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ5เกมหลังสุดชนะมาได้1เกมเสมอ2แพ้2ไม่มีแพ้แบบกินไข่นะครับอย่างน้อยเนี่ยยิงคู่แข่งได้เกมละลูกทุกเกมนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับยูเวนตุสมา 1-2 นะครับก่อนหน้านี้ชนะเจนัวมาได้ 0-2 เสมอกับอตาลันตาไป 1-1 เสมอกับอูดินเซ่ 1-1 แล้วก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไปนะครับ4-1เราก็มาดูกันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งปีซ่าก็อัดมาแน่นๆเหมือนเดิมนะครับในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นเซมเปอร์เซนเตอร์ 3 คนมีคาราชิโอโลอาเบลัวแล้วก็คาร์เนสเตลลี่แผงกองกลาง 5 คนมาในระบบวิงแบ็กนะครับฝั่งซ้ายเป็นเลลิสฝั่งขวาเป็นตูเล่ตรงกลาง 3 คนมีอาคินซานมิโลแอบิเซอร์มารินและหน้าคู่นี้ก็จะเป็นโมริโอจับคู่กับเอนโซล่าส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีรายงานเข้ามา 3 คนนะครับมีมัตติอูสลอซอดี้กองหลังคาวินสเต็งกองกลางตัวลุกและคนหนึ่งก็เป็นแบ็คขวาอย่างโทมัสเอเตเบสส่วนทางฝั่งทีมเยือนเคโมเนนเซ่เนี่ยวันนี้ก็ออกสตาร์ทด้วยแผนเดียวกันนะครับ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นออเดโลเซนเตอร์ 3 คนเนี่ยเป็นอิตาลีทั้ง 3 คนนะครับมีแบนเชตติบาชิลอตโตอีกคนนึงก็เป็นเทอราชิโน่นะครับแผงกองกลาง 5 คนมาในระบบวิงแบ็กนะครับแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฟอร์เรนี่ฝั่งขวาเป็นบาเบลี่ตรงกลาง 3 คนมีฟานเดอร์พุเต้บอนโดปาเลโลและหน้าคู่นี้เป็นโบนาโซลี่จับคู่กับไอจิงจอกเท่านะครับเจมี่วาร์ดี้ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยวันนี้มีรายงานเข้ามาถึง 6 คนนะครับแต่ตัวที่สำคัญกับทีมชุดใหญ่เนี่ยเป็นเซอร์บินกองหน้าฝั่งซ้ายซานาเบียศูนย์หน้าตัวเป้าและคนหนึ่งก็เป็นแบ็กซ้ายอย่างเปเซล่านะครับเกรดของนักเตะเนี่ยดีกันคนละแบบนะครับทางฝั่งปีซ่าเนี่ยเกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะชอบไปทางฝั่งเคโมเนนเซ่มากกว่านะครับที่เน้นเกมลุกและผู้เล่นแนวลุกเนี่ยค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งปีซ่าต้องชนะ1ประตูโจทย์นี้นะเปิดไม้ทางฝั่งปีซ่าที่ได้เล่นในบ้านนะครับก็คาดว่าจะเหนียวแน่นอีกเหมือนเคยนะครับอยากให้เน้นไปที่มองล่างนะครับคู่นี้ดูทรงแล้วน่าจะซัดกันไม่ขาดนะครับก็เน้นมองล่างไปเลยนะครับส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอให้ไปทางฝั่งทีมเยือนเคโมเนนเซ่นะครับว่าจะเบียดชนะได้แถวๆ0-1ไปลุยน้องใหม่เคโมเนนเซ่แรงกว่าหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 7 มาดูกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเอลเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลอันโซเซียดัดทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 3 Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันมา 12 เกมเนี่ยเป็นเลอันโซเซดัดไปถึง 9 เกมนะครับเสมอกันไป 1 ครั้งและทั้งฝั่งเอลเช่เนี่ยชนะไปได้แค่เพียง 2 ครั้ง 5 หนหลังสุดที่พบกันมาในช่วงปี 2021 ถึง 2023 นะครับก็เป็นทางฝั่งเรอัลโซเซดัดใน one way อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับชนะมาได้ 2-0 0-1 1-2 1-0 2-0 ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแพ้ทางกันชัดเจนนะครับส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งเอลเช่ทำได้ดูดีกว่านะครับอยู่ในอันดับ 9 เก็บได้ 14 แต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดเนี่ยอยู่ในอันดับ 14 นะครับเก็บได้ 12 แต้มเราก็มาดูผลงานในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับ5เกมหลังสุดของเอลเช่เนี่ยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 ที่ลงเตะในลีกไปเนี่ยมี 4 เกมนะครับก็ทำแต้มหลุดมือไปเยอะมากนะครับนัดล่าสุดแพ้กับบาร์เซโลนาไป 3-1 แพ้กับเอสปันยอนมา 1-0 เสมอกับแอตเลติกบิลเบา 0-0 แล้วก็แพ้กับอาราเบสไป 3-1 เท่ากับว่า 4 เกมในลีกเนี่ยเก็บได้แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับส่วนในโกปาเดเลเนี่ยช่วงนี้ก็ยังคงสดใสอยู่นะครับชนะลอสกาเลสมาได้0-4 ส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัด5เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มดีขึ้นจากต้นฤดูกาลเยอะนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมเสมอ 1 ใน 5 เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับลงเตะในเกมลีกไป 3 เกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะแอตเลติกบิลเบามาได้ 3-2 ชนะเซบีย่ามาได้ 2-1 แล้วก็เสมอกับเซลตาบิโก้ไป 1-1 และฟอร์มในโกปาเดเลช่วงนี้ก็ยังคงสดใสนะครับชนะเนเกล่ามาได้0-3 ฟอร์มช่วงนี้ของทั้งคู่เนี่ยสวนทางกันเลยนะครับทางฝั่งเอลเช่เนี่ยออกสตาร์ทมาได้ค่อนข้างดีส่วนทางฝั่งเรอัลโซเซดัดเนี่ยออกสตาร์ทมาได้แย่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมีฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นแล้ววันนี้ดูจะน่าเชียร์กว่านะครับมาเช็คความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับทางฝั่งเอลเช่วันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-1-4-1 วันนี้ใช้แนวรุกถึง 5 คนนะครับปีกฝั่งซ้ายเป็นลาฟาเมียฝั่งขวาเป็นวาเลล่ากองกลางตัวรุก 2 คนเป็นเฟบาสจับคู่กับเมนโดซาและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นซิลวาส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีรายงานเข้ามาแค่คนเดียวเป็นเปโดบิกาสกองหลังส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดในวันนี้จะออกสตาร์ทด้วยแผน 4-4-2 ปีกฝั่งซ้ายเป็นกอนซาโล เกเดสฝั่งขวาเป็นทาเคฟาซะคูโบะและหน้าคู่วันนี้จะออกสตาร์ทด้วยโอยาซาบาวจับคู่กับเมนเดสและรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีเข้ามา 2 คนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างจอห์นคาริคาบูลูและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นยานเกลเฮเรล่านะครับกองกลางที่บาดเจ็บอยู่มีรอเช็คความฟิตอยู่ 2 คนเป็นบาเลเนเซนะครับปีกซ้ายตัวเก่งอีกคนหนึ่งก็เป็นโอลิโอคันซันนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าเกรดของนักเตะเนี่ยทางฝั่งเรอัลโซเซดัดดูจะดีกว่าเยอะนะครับและช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มทยอยกันหายบาดเจ็บกลับมาแล้วเริ่มใกล้เคียงคำว่า full team ขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวแบกอย่างทาเคฟาซาคูโบะช่วงนี้ก็กลับมาเล่นเป็นตัวจริง 90 นาทีได้แล้วนะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันผลงานในช่วงนี้ของเรอัลโซเซดัดค่อนข้างจะจัดเจนกว่านะครับและตัวผู้เล่นนักเตะเนี่ยก็เริ่มทยอยกันกลับมาแล้ววันนี้ 3 แต้มน่าจะเก็บได้ไม่ยากนะครับในบ้านของเอลเช่ก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับว่าจะเบียดชนะนอกบ้านได้แถวๆ0-1ไปลุยฝั่งทีมเยือนหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ 8 มาดูกันที่ลีกโปรตุเกสนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเอสโตริลเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิกตอเรียทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 35 5 หนหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันมาเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเลยนะครับค่อนข้างสูสีกันทางฝั่งเอสโตริลเนี่ยชนะมาได้ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและทางฝั่งวิกตอเรียก็ชนะมาได้ 2 ครั้งเท่ากันส่วนผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังเบียดเบียดกันอยู่นะครับทางฝั่งเอสโตริลเนี่ยอยู่ในอันดับ 12นะครับเก็บได้ 10 แต้มส่วนทางฝั่งวิกตอเรียลูก้าเนี่ยอยู่ในอันดับ 15นะครับเก็บได้ 9 แต้มห่างกันแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับเราก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ5เกมหลังสุดของเอสโตริลเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมเสมอ 2 แพ้ 1 4 เกมล่าสุดในลีกเนี่ยมีชนะริโออาร์มาได้ 0-4 เปิดบ้านเสมอ 1-1 กับนาซิองนาวไมดาร่าก่อนหน้านี้ก็มีเสมอกับคาสเปียมานะครับ2-2 และเกมนึงเนี่ยก็แพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปนะครับ0-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนอาลูก้า 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะมาได้ 1 เกมเสมอ 1 แพ้ 3 4 เกมล่าสุดในลีกเนี่ยเก็บมาได้แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับมีแพ้กับโมราเลนเซ่มา 0-2 แพ้กับเบนฟิก้า 5-0 เสมอกับฟามาลิงคาว 1-1 แล้วก็แพ้กับ FC ปอโต้นะครับ0-4 วันนี้ดูแล้วทางฝั่งเจ้าบ้านตัวริวดูจะฟอร์มดีกว่า และก็น่าเชียร์กว่าชัดเจนนะครับเราก็มาดูกันที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านในตัวริววันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 3-4-3 กองหน้า 3 คนฝั่งซ้ายเป็นลักซิมิแคนฝั่งขวาเป็นคาวันโยและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นเบกาลุย และรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีเข้ามา 2 คนนะครับเป็นลิคาสซันเชสแบ็คขวาอีกคนหนึ่งก็เป็นเซกานะครับกองกลางส่วนฝั่งวิกตอเรียโลกาวันนี้ออกสตาร์ทด้วยแผน 4-2-3-1 แนวรุก 4 คนปีกฝั่งซ้ายเป็นดูฮาร่าฝั่งขวาเป็นเทสซ่ากองกลางตัวรุก 1 คนเป็นลีและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นบาเบโลส่วนรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยวันนี้มีรายงานเข้ามา 2 คนนะครับเป็นกองกลางอย่างมาเตโอฟอเรสอีกคนหนึ่งก็จะเป็นกองหลังอย่างมัตเทียสโลกานะครับจากความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเนี่ยวันนี้ดูไม่ต่างกันมากนะครับก็จะพร้อมสำหรับเกมนี้ด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าวัดกันจากฟอร์มในตอนนี้บวกกับผู้เล่นในวันนี้เนี่ยทางฝั่งเอสโตริวมันจะดูดีกว่าชัดเจนนะครับและแนวทางของจอร์จในวันนี้เนี่ยโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งเอโตริวต้องชนะ 1 ประตู จากโจทย์ที่เปิดไม้ทางฝั่งเอโตริวต้องชนะ 1 ลูกกับฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ส่วนฝั่งวิกตอเรียโลกาช่วงนี้เนี่ยฟอร์มบูดสุดๆนะครับแพ้มา 4 นัดติด วันนี้มองว่าเอโตริว 3 แต้มในบ้านเนี่ยน่าจะเก็บได้ไม่ยากนักนะครับจะชนะได้แถวๆ 1-0 1-2-0 ไปลุยเจ้าบ้านเอโตริวหวานเจี๊ยบมาสรุปแนวทางของจอทั้ง 8 คู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นอัลนัสมาพบกับอัลฮิลาวโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งอัลฮิลาวต้องชนะมากกว่า 2 ประตูเกมนี้เนี่ยจอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนอัลฮิลาวนะครับว่าจะชนะไปได้ที่0-4 และคู่นี้ก็เป็นคู่กิจกรรมของเราวันนี้ด้วยนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามาเนี่ยตอบถูกก็แคปคำตอบของท่านนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างส่งคำตอบให้ทีมงานแล้วก็รอรับเสื้อฟุตบอลสวยๆกันไปได้เลยนะครับต่อมาในคู่ที่2นะครับจะเป็นโอเดนเซ่พบกับซิลเคบอกโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งโอเดนเซ่ต้องชนะ1ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านโอเดนเซ่นะครับว่าจะเบียดชนะไปได้ที่2-1ต่อมาคู่ที่ 3 เป็น FC ทเวนเต้พบกับเทลสตาร์โจทย์เปิดไม้ทางฝั่งทเวนเต้ต้องชนะ 2 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้จะชนะไปได้ที่2-0ต่อมาคู่ที่ 4 เป็นแวร์เดอร์เบเมนพบกับวอฟบวกโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งแวร์เดอร์เบเมนต้องชนะ 1 ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเบเมนนะครับว่าจะชนะไปได้ที่2-1ต่อมาคู่ที่ 5 เป็นปารีส FC พบกับแลนโจทย์เปิดมาทางฝั่งปารีส FC ต้องชนะ 1 ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนนะครับส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งเจ้าบ้านปารีส FC นะครับจะชนะไปได้ที่2-1ต่อมาคู่ที่ 6 เป็นปีซ่าพบกับเคโมเนนเซ่โจทย์เปิดมาทางฝั่งปีซ่าต้องชนะ 1 ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองล่างนะครับส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งทีมเยือนเคโมเนนเซ่นะครับว่าจะชนะไปได้ที่1-0ต่อมาคู่ที่ 7 เป็นเอลเช่พบกับเลอันโซเซดัดโจทย์เปิดมาทั้งคู่เสมอกันเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนเลอันโซเซดัดนะครับว่าจะชนะไปได้ที่0-1ต่อมาคู่ที่ 8 เป็นเอสโตริวพบกับวิกตอเรียลัวกาโโจทย์เปิดมาทางฝั่งเอโตริวต้องชนะ 1 ประตู เกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเอโตริวนะครับว่าจะชนะไปได้แบบพอดีคำที่1-0 8 คู่ของเราวันนี้ก็ครบแล้วนะครับถ้ามันยังไม่จุใจเนี่ยก็อย่าลืมนะครับแอดมารับเพิ่มกันได้ที่ @jd777 @jd แล้วก็73ตัวก็เข้ามารับตัวชัวร์ตัวเน้นตัว VIP กันไปเพิ่มได้นะครับรับฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจอร์จก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของจอร์จในแต่ละวันให้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยจอร์จก็ขอขอบคุณมาณที่นี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไวจัดอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ